พระเจ้าเป็นอะไรในครอบครัวของเรา มุมมองของคือพระเจ้าเป็นศูนย์กลางครับ เป็นศูนย์กลางของครอบครัวเรา ถ้าไม่มีศูนย์กลางเราก็จะกระจัดกระจาย แต่ถ้าพระเจ้าเป็นศูนย์กลางเราจะรวมกันเป็นหนึ่งเดียวกันได้ในทุกสถานการณ์ครับ
ตายละ ที่คิดมาในคำตอบเดียวกัน <laughs> เดี๋ยว สำหรับครอบครัวของเรานะคะก็มีพระเจ้าเป็นศูนย์กลางในชีวิตนะคะเพราะฉะนั้นไม่ว่าความคิดหรือการตัดสินใจอะไรในทุกๆเรื่องเราก็จะให้พระเจ้านำทางอยู่เสมอถ้าเรามีพระเจ้านำทางเราจะเดินในเส้นทางที่ถูกต้องที่มั่นคงที่ปลอดภัยค่ะ
Confirm คำว่าพระเจ้าเป็นศูนย์กลางในชีวิตของครอบครัวครับ
เอเมนครับ
พระเจ้าเป็นความรักในครอบครัวของเราทำให้เรารักกันแล้วก็เข้าใจกันมากขึ้นค่ะ
พระเจ้าคือผู้นำทุกๆวันเราก็จะถามพระเจ้าว่าวันนี้เราต้องทำอะไรเราต้องใช้ชีวิตยังไงพระเจ้าก็จะบอกเราเองว่าวันนี้เราต้องทำอะไรเราต้องแบ่งปันอะไรให้กับใครเพราะเราจะทำอะไรเราก็จะถามพระเจ้าก่อนเราก็แค่ทำตามที่พระเจ้าบอกแค่นั้นค่ะ
พระเจ้าเป็นที่ปรึกษามหัศจรรย์ในชีวิตครอบครัวของเราไม่ว่าเราจะมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่พระเจ้าเป็นที่พึ่งเดียวถึงแม้ว่ามันจะอยู่ในสภาวะที่เราต้องต่อสู้แต่ว่าเราไปด้วย ชีวิตที่มีแต่สันติสุขอะ
เป็นจุดยึดเหนี่ยวจิตใจของเราทั้งครอบครัวเพราะว่ามีปัญหาอะไรเหมือนจะไม่สบายใจหรือทะเลาะเบาะแว้งกันก็คือเอาพระเจ้าเป็นศูนย์กลางเป็นจุดยึดเหนี่ยวและเป็นที่พึ่งพิงในครอบครัวเราด้วย
พระเจ้าทำให้เรานั้นได้มาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้วก็เป็นที่ปรึกษาที่ดีอย่างที่พ่อกับแม่ได้พูดมีสันติสุขมากขึ้นในครอบครัว
พระเจ้าเป็นทุกอย่างในชีวิตเป็นพ่อเป็นแม่เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องบางครั้งก็ เหงาๆนะนึกถึงพระเจ้าคิดถึงพ่อแม่ก็พระเจ้าเป็นพ่อเวลาเราไม่มีเพื่อนคุยก็คุยกับพระเจ้ามันเป็นเพื่อนคนหนึ่งของเรา
พระเจ้าเป็นความรักในครอบครัวพี่ค่ะเป็นความหวังจะนำพาสันติสุขมาให้ครอบครัวพี่ได้คุยกันเข้าใจกันแล้วก็ทุกคนก็จะมีแต่รอยยิ้มมีแต่ความสุขกันมากขึ้นค่ะ
พระเจ้าเหมือนเป็นพ่ออีกคนหนึ่งที่แบบว่าคอยมอบความรักหรือว่ามอบความรอดให้กับครอบครัวทุกครอบครัวอะไรเงี้ยครับให้ทุกครอบครัวมีสันติสุขแล้วก็ชีวิตที่ดีอะไรเงี้ยครับ
พระเจ้าเป็นเหมือนสะพานแห่งรักก็คือว่าพระเจ้าเชื่อมต่อความรักของคนในครอบครัวให้เป็นหนึ่งเดียวกันเมื่อไหร่ที่ครอบครัวเรามีความรักที่เหมือนกันผมว่ามันจะไม่ทำให้เราแตกแยกหรือทะเลาะกันได้ง่ายผมก็มองว่าพระเจ้าเป็นเหมือนสะพานของความรักที่เชื่อมโยงกันอย่างกับหนังเกาหลีเลยนะเนี่ย <laughs> อ่ะคุณสิริธรคุณว่าไง
พระเจ้าเป็นครูบางทีเราใช้ชีวิตทั้งผิดทั้งพลาดทั้งไม่รู้แล้วก็ไม่เข้าใจพระเจ้าก็เป็นเหมือนครูที่เป็นคนที่สอนบทเรียนการใช้ชีวิตการดำเนินชีวิตและหลักการที่ถูกต้องในการดำเนินชีวิตให้เราได้เดินทางในทางที่ถูกที่ควรนี่คือพระเจ้าเป็นอะไรในชีวิตก็คือเป็นครู
พระเจ้าเป็นอะไรในครอบครัวของเราเหรอครับ ส่วนตัวสัมผัสว่าพระเจ้าเป็นคำตอบในครอบครัวของเรานะครับบางทีเราอาจจะมีปัญหาต้องเผชิญหลายสิ่งหลายอย่างเข้ามาในชีวิตนะครับแล้วก็ทุกครั้งที่เราเข้ามาหาพระเจ้าเนี่ยเราก็ได้รับคำตอบเสมอแล้วก็คำตอบนั้นนำมาซึ่งพระพรอยู่เสมอจริงๆก็สัมผัสว่าพระเจ้าทรงเป็นคำตอบของทุกสิ่งในครอบครัวของเราใช่ไหมครับน้องเกด ใช่ไหมคะ
ค่ะทีนึง
ค่ะ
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 ค่ะเร็ว ตบทีนึงตบหัวทีนึง
เดี๋ยวพี่น้องจะตัดต่อให้
เดี๋ยวน้องตัดต่อให้เฉยๆค่ะ
นี่มีตังค์นะให้20 บาทเอาไหมค่ะไหม20 บาท
ค่ะ พี่
ฉันก็มี ฉันมีอยู่แล้ว พระเจ้าเป็นอะไรในครอบครัวของเรา ส่วนตัวคิดว่าพระเจ้าเป็นความรักเพราะว่า แม้เราสัมผัสพระเจ้าไม่ได้ด้วยการสัมผัสแบบอย่างนี้แต่ว่าเราสัมผัสได้ด้วยใจตลอดและเรามั่นใจว่าพระเจ้ารักครอบครัวของเราเพราะฉะนั้นอุปสรรคปัญหาใดๆที่เราเจอเนี่ยเรามั่นใจและวางใจในพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่รักเรา
เมื่อฉันและเธอได้พบเจอกันเราจะจับมือกันยิ้มให้กัน ได้ไหม พระองค์สอนเราให้ดู